สวัสดีค่ะ ดวงรายวันประจำ วันที่ 5 พฤษภาคม 2567 วิชายามอัฐการโดย charitarot แม่หมอมือทอง คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเอง เป็นผู้นำ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่จะต้องดูแลครอบครัว เป็นจุดศูนย์กลางของครอบครัว เป็นคนที่จะต้องหาเงินเข้าบ้าน ไม่มีใครช่วยคุณได้ คุณเป็นคนที่ จะต้องหาเองทำเอง มีความรู้สึก ถึงความรับผิดชอบ ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว ระวังเรื่องสุขภาพ เบาหวาน ความดันสูง เจ็บหน้าอกนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาการมองเห็น หรือ ระวังการนอนไม่หลับด้วยนะคะ วันนี้ คนวันอาทิตย์ก็จะร้อนอกร้อนใจ เรื่องคนในครอบครัว เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย เรื่องการเงิน เรื่องการเดินทาง เรื่องสุขภาพนะคะ มีความเครียด หน้าที่ของผู้นำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คุณก็ เหมือนเป็นผู้นำครอบครัว ผ่อนเยอะๆนะคะ ดูแลตัวเองด้วย คนวันจันทร์ วันนี้อาจจะสนใจเรื่องลึกลับ เรื่อง เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น กุมาร เรื่องจิตวิญญาณ ความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือนอกจากกุมารทองแล้วอาจจะเป็นเทพ ที่เป็นผู้หญิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง แนวดุดุแนวขลังๆหน่อยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพวก นางตานี นางตะเคียน หรือนางไม้ อาจจะมีประสบการณ์การได้พบได้เห็น แวบๆผ่านหางตา เป็น เจ้าแม่ เจ้านาง อะไรประมาณนี้ หรือกุมารทอง หรือ ผีเด็ก เด็กน้อย มีเกณฑ์ไปทำบุญนะคะ ไปที่ไกลๆ ทำบุญเกี่ยวกับศพไร้ญาติ ศพแม่และเด็ก หรือทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วย หรือทำบุญกับเด็ก ประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ จาก เด็กหรือจากการทำบุญนั่นเอง คนวันอังคาร วันนี้ก็จะ มีการ ลุ่มหลงมัวเมาก็เป็นได้นะคะ อาจจะสนใจการพนัน ความเสี่ยง การเที่ยว ผับเที่ยวบาร์ เที่ยวกลางคืน หรือการดื่มสังสรรค์ ดื่มเหล้า การกินเลี้ยง การใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือการพนันก็ได้ ยังไงวันนี้คนวันอังคารก็ให้ระวังหน่อยนะคะ ระวังจะถูก โจรปล้น หรือมีการ เสียหาย เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินก็เป็นได้ให้ดูแลดีๆนะคะ ระวังเงินหาย ประมาณนี้ ทีนี้คนวันพุธ จะมีการพูดคุย การเจรจา กับแฟน กับพ่อแม่แฟน หรือญาติผู้ใหญ่จะติดต่อแฟนมาให้ หรือแบบ คล้ายๆแม่สื่ออะค่ะ หรือแบบมีผู้ใหญ่แนะนำคนรักให้เรารู้จัก หรือคนรักเราพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ พาไปกินข้าวกับพ่อแม่ของ แฟน ไปกินข้าวบ้านแฟน ไปกินข้าวกับพ่อแม่แฟน หรือมีการนัดพบ นัดคุย นัดเจรจา การลงทุนนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศ การลงทุน การพูดคุย การเจรจา การร่วมหุ้น ร่วมอะไรกัน ประมาณนี้นะคะ การทำธุรกิจ กับต่างประเทศ กับทางไกลนะคะ ธุรกิจทางน้ำ ธุรกิจทางอาหาร เครื่องดื่มก็ได้ คนวันพฤหัส วันนี้คนพฤหัสนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือจาก แม่ก็ได้ จากแม่ แม่ย่านาง แม่เราเองนะคะ หรือผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเรา จะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากทะเบียนรถด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศสำหรับคนวันพฤหัส คนวันศุกร์วันนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปดูบ้าน หรือออกจากบ้านไปเยี่ยมญาตินะคะ ไปหาเงินหาทอง นอกจากหาแล้วก็ยังไปใช้เงินด้วยนะ ไปเยี่ยมญาติ ไปเยี่ยมญาติทางไกล มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองนะคะ หรือก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินด้วย มีเกณฑ์ที่จะไปทำงานในวันอาทิตย์ด้วยนะก็แปลกดี แต่ว่า เราทายว่าไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ ไปจ่าย ไปซื้อของตกแต่งบ้าน ไปเที่ยว ไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือไปบ้านญาติซื้อของ ให้ญาติไปงานมงคลอะไรประมาณนี้นะ สำหรับชาววันศุกร์อะ เงินที่จะได้เหรอ เราว่าเป็นการให้มากกว่านะคะ จะมองในมุมมองของเรา คนวันเสาร์ วันนี้ก็จะ คุยกับแฟน จะคุยหรือทะเลาะก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆ จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับ ความรักที่มันมีมากกว่าหนึ่งปัญหาเรื่องชู้สาว ปัญหาเรื่องความรักที่แอบซ่อน ปัญหาที่รถไฟจะชนกัน มีเกณฑ์นะคะที่รถไฟจะชนกัน ใครที่มีแอบมีซ่อนมีมากกว่าหนึ่งคน คนวันเสาร์ก็ให้ระวังให้ดีนะคะ เพื่อนตัวดีก็อาจจะบอก ก็ได้ บอกที่ซ่อนก็ได้นะคะ แต่คนวันเสาร์เนี่ยค่ะ ถ้าทุกอย่างโอเค ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะ หรือจะ ลงทุนค้าขายเจรจา ตกลงทำธุรกิจอะไรบางอย่างในวันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนวันเสาร์ถือว่าปังถือว่ารุ่งอยู่นะคะ จะมีโชคดี ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับรายวันวันที่ 5 พฤษภาคม ผิดพลาดประการใด ขัดข้องเรื่องใดมีสิ่งใดแนะนำก็ เขียนกันเข้ามาได้นะคะ request กันเข้ามาได้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่